Hey, do it now.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้ผมมีคนขับรถคนใหม่ท่านผู้ชมครับ
เขาไม่ได้อยากขับแต่เขาโดนบังคับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคันสุดขั้วกับผมชายชินชนพิชชินภัทรครับผม
และน้องจีจี้ค่ะ
น้องจีจี้จะมาเป็นพิธีกรรับเชิญของเราวันนี้นะครับผม
ใช่ ก็วันนี้มาที่ไหน
วันนี้เราอยู่ตรงแถวแถว เขาเรียกอะไรมอเตอร์เวย์ท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็ขับกันมาได้พอสมควรแล้ว ตอนนี้เราจะเข้าเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ผมบอกว่างงมากอ่ะ
เพราะจีจี้ขับมาก็หลงเหมือนกันหลงเพราะว่าทางมันค่อนข้างมายากปะ
ใช่ครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก
ก็หลงกันแบบ
ขับวนไปวนมาอยู่หลายที โชคดีเราลืมไปว่า เรามีหน้าจอ Advanced ด้วยระบบปฏิบัติการ Android
Android ถูกต้อง
ซึ่งเราได้โหลดแอปพลิเคชันที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน GPS แล้วก็ Navigator เราเลยมาถึงตรงนี้ได้ท่านผู้ชมครับ
เล่นเฟซได้ด้วย
ใช่เล่นเฟซ
เฟซได้ด้วย
เล่นเฟซเล่น
เจ๋ง
YouTube ดูหนัง
ไม่ใช่ อันนั้นมันคุณพี่ชิน ของหนูอ่ะฟังเพลง
ฟังเพลงอย่างเดียวนะครับ
อย่างเดียวพอ ดูหนังรถคันหลังนี่เบรกหัวทิ่มเลยนะพี่ โห แต่ของเขาดีจริงๆแต่ว่าเมื่อกี้ไอ้ที่รอดมาได้ก็เพราะเขานี่แหละที่ช่วยเรา
ใช่ อันนี้เราสามารถที่จะใส่รถได้ในหลายรุ่นหลายรูปแบบ พูดถึงรถคุณ วันนี้ดูการแต่งตัวของเราครับท่านผู้ชมครับ เราจะมา สัมภาษณ์แขกรับเชิญที่เป็นรถ BM
รถยนต์เหรอคะ
เขาบอกว่าเป็นรถ BM
BM
ดูการแต่งตัวของผมต้องหรูหราอลังการ
มอเตอร์ไซค์แน่นอน มอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็ต้องรถยนต์แน่นอน
ต้องเป็นรถใหญ่ต้องผมว่าต้องเป็นแบบว่า
รถ เพราะว่าวันนี้จีจี้ใส่กระโปรงมาเป็นรถยนต์
ใช่ เราจะได้ ขับกันอย่างหรูหราอลังการนะครับวันนี้นะครับ
ว่าก็จีจี้ดูจีจี้แต่งตัวสิคะมาแบบว่าแนวออกโค้ทสวยๆนั่งสวยๆเป็นคุณหญิงเป็นแบบว่าซินเดอเรลล่าอะไรอย่างนี้เนาะเอาสวยๆนะสวยๆโอเค
ถูกต้อง ถูกต้อง งั้นเดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญและก็คันทั่วของเราวันนี้กันเลยดีกว่าครับจีจี้ครับ
ปาดีกว่าไปแล้วอยากรู้ว่าเป็น BM รุ่นไหนเขาอยากได้เก๊ะ ซื้อให้เขาหน่อย <laughs> ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปละ มาเทปแรกจะให้ถอย BM แล้ว และท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เราก็มาอยู่กันที่
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดไว้อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่คุณ เป็น BM วิบาก
วิบากก็ดูชุดเขาสิ
อาจจะเป็น X5 X6 คันใหญ่ๆไงที่แบบ
แต่คือเขาแบบว่าพี่ชิน เขากลัว น่ากลัว
นี่มัน BMX นี่นะคุณ
คือ ขอจับหน่อยขาสั่น คือดูชุดของจีจี้ค่ะ
ทำไมครับ โอ้โห
แล้ว
นี่อันนี้เขาทำยังไงเขาตัดยังไงของเขา
ดู คือช่างเนี่ยคือเขาหลับใน
ทำไมมัน
คือหลับไปแล้วก็ฟึดไปอย่างเงี้ยพี่ชิน
ผมก็ว่างั้นนะ
เขาก็เลยดีไซน์มาเป็นอย่างนี้
มันเลยแบบไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เราตัดออกให้มันเท่ากันไหมครับ
ตัว ฮะอย่าเลยว่าผิว เนาะ <laughs> แต่คือตอนเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ย
แม่ ครับ
เป็นเด็ก
เป็นBMX นะครับ
จักรยานวิบากใช่ไหม
นั่นน่ะสิครับนะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับใครได้เอ่ย
โอ้ตายละ เขาฟึดฟัดฟึดฟัดอย่างเงี้ย
ผมเริ่มเวียนหัวนะคุณเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะครับผมนะ
เวียนหัว
ไปครับ
ก่อนที่จีจี้จะเป็นลมเพราะว่าขาสั่นมากเลยเพราะว่าเห็นเขากระโดดกันวับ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 
นี่ผมก็ยืนตรงตัวเก่งจะเล็ดอยู่แล้วนะครับเนี่ย
คือเสียวที่จีจี้จับหรือว่าเสียวที่น้องๆเขาขับ
เสียวที่คุณจับนี่แหละครับ
อ๋อ โอเคไม่จับแล้ว แต่ก็เขากลัวแล้วท่านผู้ชมคะนี่นะคะก็คงจะเป็นคันสุดขั้วของเราแล้วล่ะค่ะก็เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เริ่มสุดขั้วแล้วจริงๆค่ะไปนั่งพักกันไปคุยกันตรงนู้นนะ
และท่านผู้ชมที่เคารพรักครับเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมมีศักดิ์ปักชัยภูมินะครับเป็นอดีตนักจักรยานทีมชาตินะฮะ
De las nenas. Oye, muchacho.
มีชื่อเล่นไหมครับพี่
ชื่อหน่อยครับ
พี่หน่อยครับผมเราอยู่กับพี่หน่อยวันนี้ท่านผู้ชมพี่หน่อยตรงนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผมขับวนไปวนมาอยู่ 2-3 ทีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตรงนี้คือทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์นะฮะข้างๆ Airport Link ข้างล่างข้างหลังนะฮะ
อ๋อ ตรงนี้พี่มารวมตัวกันตรงนี้เพื่ออะไรทำอะไรกันครับตรงนี้
เป็นการรวมตัวเพื่อเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับเป็นเกี่ยวกับ BMX Racing นะฮะ BMX Racing นะครับเริ่มบูมในช่วงปี 2522 นะฮะแล้วก็เป็น
ครับ
ฮิตมาเรื่อยๆจนได้รับความนิยมใน ปี 2008 บรรจุเข้ากีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่งนะฮะ
อืม
แล้วทางเราก็เลยเริ่มก่อตั้งจัดกิจกรรมเริ่มปี 2549 นะฮะที่สนาม
คือตรงนี้เริ่มมาปี 2549
ใช่ครับเริ่มมาแล้วเราเริ่มจัดกิจกรรมมีประกวดรถมีแข่งนะฮะ กีฬา BMX นี่เป็นกีฬาที่สนุกขี่กันได้ตั้งแต่ตัวเล็กนะฮะตั้งแต่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็มาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกีฬาที่สนุกนะฮะบรรจุในเป็นกีฬามาตรฐานนะครับมีชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะชิงถ้วยพระราชทานพระเทพด้วยครับ
ครับ อืม แล้วตรงนี้คือสนามตรงนี้เนี่ยมีอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่าหรือว่า
สนามนี้เราทำสนามแรกอยู่ตรงนี้ก่อนถึงนี่นะฮะ5
เป็นยังไง
กิโลแล้วก็มาทำที่นี่ต่อมาได้3 ปีแล้วก็ปีที่ผ่านมานี่เราทำสนามใหญ่อยู่ตรง
ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้น
ฝั่งตรงข้าม
อืมครับผม
ครับผม
จีจี้อยากรู้ว่าทำไมพี่ทำไมต้องเป็นจักรยานทั้งๆที่รถมันก็มีตั้งหลายยี่ห้อมีตั้งหลายแบบเนาะ
อืม
จักรยาน BMX นะครับเป็นจักรยานที่ขี่สนุกนะฮะเป็นอะไรที่ได้
ครับ
feeling ในการกระโดดในการจัมป์นะฮะในการเข้าโค้งมันมีเสน่ห์ก็คือขี่ได้ทั้งเด็กจนถึงผู้ใหญ่นะฮะ
อืม
เออนี่คนนี้ก็ขี่ด้วย
ใช่ครับคนนี้ก็ขี่
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่นน้องนุ่นชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
มันน่ากลัวนะพี่ว่า
ไม่ค่อยจะน่ากลัว
จริงเหรอบอกความรู้สึกน้องนุ่นว่าน้องนุ่นขับจักรยานวิบากอ่ะ มันเป็นยังไงอารมณ์หนูเป็นไง
ความรู้สึกแบบชอบจักรยานมากๆ
โอ้โหชอบมากๆเลย
แล้วอย่างงี้มีเด็กๆมาอยู่เต็มไปหมดเนี่ย
ครับผม
ใครเป็นคนเริ่มเอาเด็กๆเข้ามา
เราเริ่มมีกิจกรรมตั้งแต่ปี 49 มาเราเริ่มจัดรุ่นอายุไม่เกิน10 ขวบ 12 ขวบอะไรก็ไล่ๆเราก็พยายามให้พัฒนาโดยการแข่งเนี่ยเราจะได้มีบุคลากรที่จะไปรองรับกีฬาซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกเกมฮะ
ครับ อ๋ออย่างงี้คือเริ่มกันตั้งแต่อายุ10ขวบ
ฮะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสมาคมบรรจุตั้งแต่เริ่มไม่เกิน8 ขวบขึ้นไป
คือ8ขวบก็มาขี่ BMX กันแล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ย8ขวบนี่ผมยังขี่จักรยานธรรมดายังไม่ได้เลยนะ
ยังขี่ไม่เป็นเลย
<laughs> อย่างงี้เขาต้องขี่กันมาตั้งแต่อายุเท่าไรอะครับ
จริงๆแล้วเด็กๆเริ่มประมาณสัก2 ขวบมันก็จะมีรถแบบ หัดปั่นได้
อ๋อที่มีล้ออยู่ด้านข้างใช่ไหมพี่
มีล้อด้วยแล้วก็มีแบบทรงตัวแบบลักษณะคล้ายๆคันที่น้องเขาขี่กันนะครับมันจะมีแบบขา
แล้วอย่าง
ขี่ไป
อ๋อใช้ขาถีบเอาก่อน
ใช่ใช่ครับให้
โอ
balance ตัวก่อนครับ
้ 7 ขวบแล้วเหรอ
คือฝึกตั้งแต่เด็กๆกันเลยทีเดียว
นี่คนขวบแล้ว
ใช่ครับน้องๆจะได้เกิดทักษะในการขับขี่นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยน้องๆจะได้มีเวลาว่างมากกว่าที่จะเอาเวลาไปเล่นเกมออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับใช้เวลา
2 ขวบ
อืมครับ
ว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
ใช่
สุขภาพดีด้วย
ครับ
เห็นมีท่าแบบเยอะมากเมื่อกี้แอบดูอยู่ มีท่าเยอะมากคือเริ่มแรกเนี่ยใครเป็นคน
อ๋อ
ท่ายากด้วยใช่ไหมบีม
สอนพี่ใช่ท่ายากเยอะ
อ๋อ BMX นี่ท่าในการขี่มันก็จะมีท่าหลายๆแบบในการเล่นนะครับก็จะเป็นออกเป็นแนว
อ่า
BMX Freestyle นะฮะ จริงๆแล้วในการสอนเล่นท่าอะไรเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจาก รุ่นเก่าๆก่อนนะฮะถ้าพอหลังมาเนี่ยเป็น BMX Racing เนี่ยเราก็จะเป็นแบบเน้นที่ความเร็วอาจจะมีบิดแฮนด์บิดอะไรนิดๆหน่อยๆเพราะว่า
อ่า
ถ้าไปลอยกลางอากาศนานๆเนี่ยมันจะเสียเวลาใช่ไหมฮะ BMX Racing เราก็จะพยายามลอยให้ต่ำที่สุดและให้เร็วที่สุดส่วนถ้าจะมาเล่นท่าเราก็จะเป็นช่วงพักช่วงเบรกนะฮะก็มาเล่นท่า
ค่ะ แล้วเอามาจากไหนคะใครเป็นคนสอนเริ่มแรก
อาๆ
อ๋อ
เลยอะเริ่ม
เทคนิค
เทคนิค
แรกเลย
พวกนี้
ใช่ไหมครับเทคนิคว่ามันก็จะมีในการเล่นท่านะครับก็จะมีจากพี่ๆรุ่นเก่าๆที่เล่นเก่งๆไม่ว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
พี่สุรชัยนะครับพี่แย้นะ
ครับ
แย
ที่แกเล่นเก่งๆนะครับ
่ อ่า
ครับ
แสดงอย่างงี้มันต้องมีทีมงานหลายคนเลยที่จะมาฝึกน้องๆด้วย
ก็ มันก็จะเป็นรุ่นต่อรุ่นต่อเนื่องมาช่วงรุ่นเป็น BMX Racing ก็เป็นผมนะครับช่วยแนะนำวิทยาทานให้น้องๆขี่แล้วก็หลายๆคนก็เริ่มเข้ามาฝึกนะครับพอช่วงประมาณปี50เนี่ยก็ทางสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยก็ได้เชิญโค้ช
ครับ ครับ
UCI นะครับ UCI มาช่วยอบรมเทคนิคการขับขี่อะไร
คืออะไรครับ UCI คืออะไร
ก็ UCI ก็คือสมาพันธ์จักรยานนานาชาตินะครับที่คอย
อืม
มาแนะนำเทคนิคเกี่ยวกับการแข่งขันคอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขัน
ครับ
ไม่จักรยานทุกประเภท
พูดถึงการฝึกคนเราก็คือขี่จักรยานธรรมดาได้ก่อน
ครับ
นานแค่ไหนครับกว่าที่จะมาขี่เป็นแบบ เป็นวิบากได้ต้องใช้เวลาฝึกอยู่นานแค่ไหน
จริงๆแล้วก็เริ่มขี่ได้แล้วเราก็เริ่มเข้าแข่งได้เลยนะครับมาฝึก
คือลุยได้เลยเหรอครับตั้งแต่แรกเลย
ใช่ๆก็คือเพียงแต่ว่าเรามาศึกษาว่า เข้าระนาดเราจะต้อง balance ตัวยังไงนะครับใช้น้ำหนักในการถ่ายตัวยังไงลงเนินจะต้อง
ครับ
ทิ้งน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับการควบคุมแฮนด์การ control รถยังไงอะไร
ครับผมแล้วจากตรงนั้นไปจนถึงตอนที่สามารถพร้อมที่จะแข่งเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน
มันก็น่าจะประมาณสัก ซ้อมน้อยๆสัก
หลายปีไหมหลายปีไหม
4เดือนก็ใช้แข่งก็คือแข่งได้ครับ
4 เดือนก็แข่งได้แล้ว
ครับ
แล้วอย่างน้องๆที่จีจี้เห็นกระโดดกระโดดอยู่เมื่อกี้ค่ะใช้ระยะเวลานานไหมคะในการเรียน
ครับผม ฝึกก็ประมาณสัก6เดือนเริ่มเหาะได้แล้วครับ
คือเดือนแรกเนี่ยมีพื้นฐานอะไรได้
เหาะเลยเหรอพี่
ใช่
บ้างคะเดือนแรกนี่
เดือนแรกๆเราจะฝึกปั๊มนะครับ
อะไรบ้าง ปั๊มคืออะไรอะคะ
ฝึกปั๊มคือการ รีบไปกับเนินนะครับฝึก
รีดรีดไปอย่างนี้ใช่ไหมคะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ๆรีบไปกับเนินคืออย่าเพิ่งโดดนะครับไต่ไปกับเนินนะครับรีบไปกับเนินแล้วก็ฝึกปั๊มนะครับ
อ่า อ๋อก็คือแบบไปเรื่อยๆปั๊มอ่า
แล้วก็ฝึกจัดท่าทาง position ให้ถูกนะครับการควบคุมรถการจัด
อ่า
ระเบียบร่างกายให้ถูกนะครับครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปล่ะคะช่วงเดือนที่สองที่สามที่สี่
ช่วงเดือนที่2 มาก็มาฝึก Manual นะครับมาฝึก Bunny Hop นะครับผม
Bunny hop คืออะไรอะ
Bunny hop ก็คือฝึกปั่นมาแล้วเราก็ฝึก jump นะฮะ jump ให้รถเหาะขึ้นทีละนิดทีละหน่อย
จำ มีไหมคะที่แบบว่าน้องจำแล้วน้องแบบหน้าถลายไปเลย
อ๋อมีฮะเป็นเรื่องปกติ
แล้วเจ็บมากไหมคะ
ก็นิดหน่อยแต่เราก็ต้องใส่ชุดนะฮะใส่กาดใส่กางเกงใส่ศอก
อ่า
นะฮะใส่หมวกกันน็อกครับผม
ถามว่าไอ
ครับ
เขาเรียกอะไรอะคะการ์ด
ชุด
ชุด
ป้องกัน
ป้องกันนะคะ
ครับผมครับ
ถ้าเจ็บลงมาจริงๆถ้ากระแทกลงมาจริงๆป้องกันได้แค่ไหนพี่
ป้องกันได้ประมาณ 70-80%
70-80% นี่คือแบบ
นะฮะนอกจากหนักจริงๆอาจจะเจ็บภายในอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
คือพวกถลอกก็คงไม่เป็นแล้วล่ะอย่างงี้
ครับครับ
ไม่มีใช่ไหมคะ
ครับเพราะเราพยายามใส่กากมันอยู่ข้างในนะครับใส่ไว้ข้างใน
แล้วน้องๆน้องๆที่มาฝึกเนี่ยค่ะ
ครับผม
มีใครไหมคะที่แบบว่ามาแรกๆเนี่ยชอบแล้วก็แบบถอนตัวไปไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบบล้มแล้วแบบไม่ไหวแล้วอย่าง
ก็ อ๋อ
มีไหมคะ
งี้มีไหมครับ
ก็น้อยนะครับเพราะส่วน
น้อยใช่ไหม
อยู่ที่การถ่ายทอดเราช่วงแรกว่าเราให้เด็กเนี่ยฝึกเป็นทีละ
อ่า
step ก็คือฝึกปั๊มก่อนฝึกรีดก่อนนะครับค่อยไปทีละ step แต่ถ้ามาถึงปุ๊บฝึก ลง ramp สูงๆกระโดดเลยเนี่ยอาจจะ บาดเจ็บหนักได้
พูดถึง
ครับผม
ในเรื่องอุปกรณ์ไปแล้วอยากจะรู้ในเรื่องของตัวรถบ้าง
ครับผม
มันแตกต่างจากรถธรรมดาไหมเพราะว่าผมเห็นว่าราคาของแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยผมเคยเห็นแบบเฮ้ย200,000กว่าก็มี
ครับ
50,000ก็มีหลักพันก็มี
ครับก็จักรยานมันจะแบ่งแยกก็คือรถเป็นรถแข่งแล้วก็รถขี่เล่นนะครับ
ครับผม